สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมโค้ชเอนะครับ วันนี้หลายๆคนอยากจะปลดล็อกชีวิต อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ผมบอกเลยครับ ตัวผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ทำงานประจำมา 16 ปี แต่ รายได้มันไม่พอกับรายจ่ายนะครับ เป็นอย่างนี้มา 16 ปีแล้ว วันนี้นะครับผมจะบอกว่าถ้าวันนี้พี่รู้เรื่องนี้ พี่จะรู้ว่าวันนี้พี่จะร่ำรวยได้ยังไง นะครับ ตัวผมนะครับโค้ชเอ ชื่อจริง ชื่อธงศักดิ์ อินธิบาล นะครับ เป็นลูกชาวไร่ชาวนาครับ ไม่มีประสบการณ์ด้านธุรกิจทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลย ล้มเหลวมาตลอด จนวันหนึ่งครับ ได้มาพบทฤษฎีทฤษฎีหนึ่ง เขาเรียกว่าทฤษฎีเงิน 4 ด้าน งาน 4 ประเภท นะครับ และทฤษฎีนี้มันจะทำให้เราร่ำรวยยังไงนะครับ ก็คือที่มาของเงินเนี้ยนะครับ มันมีอยู่ 4 ช่องทาง วันนี้มาดูกันว่า พี่อยู่ตรงไหน แล้วทำไมขยันแล้วไม่รวย นะครับ ผมขออนุญาตเขียนให้ดูแล้วกัน ทฤษฎีตรงนี้นะครับมีตัวเลขอยู่ 2 ชุด นะครับ ที่จะให้พี่เลือก ในการประสบความสำเร็จในชีวิต ว่าเราอยากใช้ชีวิตแบบไหน วันนี้นะครับ ทฤษฎี ตัวเลขนี้มีอยู่ 2 ชุดนะครับ ไม่ใช่สูตรปุ๋ยนะครับ <laughs> เป็นทฤษฎีชีวิตของเรานี่แหละนะครับ ตัวเลขตัวนี้นะครับ 20 40 5 คุ้นๆไหมครับ นะครับ และอีกฝั่งครับ 20 5 นะครับ 40 นี่ทฤษฎีตัวนี้นะครับ อันนี้ผมจะเรียกว่าคนฝั่งนี้เรียกว่าคนฝั่งซ้ายนะครับ LH ฝั่งนี้เรียกว่าคนฝั่งขวานะครับ นี่แหละครับคือเขาเรียกว่าทฤษฎีเงิน4ด้าน เงิน4ด้านงาน4ประเภทนะครับ ที่เราทำแล้วจะรวยหรือไม่รวย มันอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันนะครับ วันนี้ครับคนกลุ่มแรก นะครับ ผมเคยทำมานะครับ กลุ่ม E นะครับ Employee คืออะไรครับ นี่ภาษาบ้านๆก็คือ ลูก จ้าง นะครับ ลูกจ้างนี่แหละครับ คนกลุ่มนี้ก็คือลูกจ้าง ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ที่ทำงานรับเงินเดือนอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นคือลูกจ้างหมดคำถามคือคนกลุ่มนี้ สามารถรวยได้ไหมครับ ถามกลับกันนะครับ วันนี้ถ้าเราเป็นนายจ้าง เราอยากจ้างลูกจ้างเนี้ยถูกหรือแพงครับ ถูกหรือแพง นะครับ ถูกหรือแพง ตอบมาครับ ถูกอยู่แล้วครับ อยากจ้างถูกนะครับเราจะได้กำไรเยอะๆ เหมือนกันครับวันนี้เราเป็นลูกจ้างเราอยากให้เขาจ้างเราถูกหรือแพงครับ เราก็จ้างอยากให้เขาจ้างเราแพงจริงไหมครับแต่ในความเป็นจริงครับนายจ้างเขาก็ไม่ได้ให้เงินเดือนเราเยอะขนาดนั้นนะครับสูงสุดเต็มที่นะครับเรียนมา20ปีนะครับ เรียนมา20ปี ทำงาน40ปี รับรายได้ตอนนี้นะครับ ถ้าเรียนจบใหม่ๆก็หลักหมื่น นะครับและไอ้ตัวเลข5นี่แหละครับ เลข5นี้คือใช้ชีวิตครับ เรียน20ปีทำงาน40ปีนะครับใช้ชีวิต5ปีก่อนสิ้นโลกนี้ไป นะครับจริงไหมครับ นี่แหละครับคือกลุ่มลูกจ้าง กลุ่มที่ผมเรียกว่าคุกที่ไม่มีกรงนะครับเหนื่อยแค่ไหนขี้เกียจแค่ไหนก็ต้องได้ไป ทำงานคนกลุ่มนี้นะครับตื่นเช้านะครับ เช้านะครับไปไหน ทำงาน นะครับ เย็น กลับบ้าน นอน ชีวิตวนเวียนอยู่อย่างนี้ครับ ตื่นเช้า นะครับทำงาน กลับบ้านนอน ทำอยู่อย่างนี้ครับ วนกันไปเรื่อยๆครับ วนกันไปเรื่อยๆนะครับ ชีวิตวนอยู่แบบนี้ นะครับ ชีวิตวนอยู่แบบนี้ นะครับนี่คือ E ครับ Employee นะครับคือลูกจ้าง นะครับโอกาสที่จะรวยมีน้อยมาก นะครับบอกเลย นะครับ กลุ่มต่อไปครับ Self Employee ก็คือเจ้าของกิจการนะครับอันนี้คือเจ้าของแล้วนะครับ เจ้าของ กิจการนะครับ คนกลุ่มนี้ผมบอกเลยว่า หนักกว่าคนกลุ่มแรกอีกครับ เพราะคนกลุ่มนี้นะครับต้องทำเองทุกอย่าง นะครับสมมุติเปิดร้านขายของหรือเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองเนี้ยสิ่งที่ต้องทำครับตื่นแต่เช้า นะครับตื่นแต่เช้าครับเพื่อไปซื้อวัตถุดิบ ที่จะมาทำกับข้าวเพื่อขาย ใช่ไหมครับไม่มีเวลาหยุดเลยเสาร์อาทิตย์ทำงานเต็มวันเต็มเดือนวันไหนหยุดรายได้หยุดจริงไหมครับกลุ่มคนกลุ่มนี้ครับจะไม่ค่อยมีเวลาครับ จะไม่ค่อยมีเวลาครับไม่มีเวลาเป็นของตัวเองนะครับเนี่ยแหละครับคือกลุ่มคนฝั่งซ้าย นะครับโอกาสรวยมีไหมมีครับแต่ไม่ได้ใช้เงิน นะครับไม่ได้ใช้เงินเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ยิ่งณตอนนี้สถานการณ์โควิดนะครับสถานการณ์โควิดเราทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ กิจการนี้ปิดตัวเยอะมากนะครับ ปิดตัวเยอะมากนะครับเพราะอะไร เขาไม่ให้นั่งทานที่ร้านแล้วนะครับแล้วก็อะไรต่างๆมากมายนะครับ เจ้าของกิจการเนี้ยตอนนี้มีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่สิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับคือคนกลุ่มต่อไปนะครับกลุ่ม B กลุ่ม B นะครับ อันนี้คือนักธุรกิจนะครับ นักธุรกิจ นะครับ คนกลุ่มนี้ เป็นคนกลุ่มที่เขาเรียกว่าใช้ระบบทำงาน ใช้ระบบทำงานครับ นะครับ โดยมีคนออกแบบระบบให้ ไม่ต้องไปออกแบบระบบเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ แฟรนไชส์ ที่เขาซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงอ่ะที่เราเห็นนะครับ ที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายไม่สามารถเอ่ยชื่อได้นะครับ ตรงนั้นแต่ถ้าเราจะไปทำตรงนั้น เราต้องเสียเงินเยอะไหมครับซอวออีโลวออะไรเงี้ย นะครับ เยอะไหม เยอะมากครับ เพราะฉะนั้นเราไม่มีทุน แล้วเราจะทำธุรกิจอะไรนะครับ เราถึงจะมีทุนฝั่งนี้นะครับ ผมแนะนำธุรกิจ Network Marketing หรือธุรกิจ เครือข่าย นะครับ หลายคนบอกว่าโอ้ตายแล้วเอ๊ะ จะมาชวนทำเครือข่ายเหรอ ไม่ได้ชวนครับ แต่ผมจะ อธิบายให้พี่ฟังว่าเครือข่ายมันดียังไง แค่นั้นเอง ก่อนหน้านี้ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ทำธุรกิจไม่เคยสำเร็จเลย เพราะอะไรครับ เพราะธุรกิจเครือข่ายสมัยก่อน นะครับ ต้องทำยังไง นะครับ ชวนไงครับ เพื่อน นะครับ ชวนใครชวนเพื่อน พี่น้องนะครับ ญาติพี่น้อง นะครับ คนรู้จัก นะครับ คนรู้จักเมื่อหมดคนกลุ่มนี้แล้วครับ เป็นยังไงครับ ไปต่อไม่ได้ครับ ล้มเลิกครับ ล้มเหลวในธุรกิจ ถูกคนต่อว่าคนซ้ำเติมให้เจ็บปวดหัวใจ จริงไหมครับ แต่ทุกวันนี้ครับ มันมี ออนไลน์เข้ามาช่วยครับ มีออนไลน์เข้ามาช่วยนะครับ มีออนไลน์เข้ามาช่วย คนไม่รู้จักเยอะแยะมากมายเต็ม Facebook เต็มไลน์ไปหมดเลย นะครับ วันนี้นี่แหละครับ คือเครื่องมือที่จะช่วยให้เรานะครับ สามารถมีรายชื่อได้ไม่หมดนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับเพื่อน ไม่ต้องไปยุ่งกับพี่น้อง ไม่ต้องไปยุ่งกับคนรู้จัก ไม่ต้องไปยุ่งกับญาตินะครับ ให้เสียเวลาอีกต่อไป แล้วที่สำคัญครับ เรามีระบบสอนวิธีการทำออนไลน์ยังไง นะครับ ให้ได้ผล นี่แหละคือสิ่งสำคัญ และกลุ่มคนสุดท้ายครับ กลุ่มคนสุดท้าย ก็คือกลุ่ม I ครับ Investor นะครับ ก็คือ ใครครับ นักลงทุนนะครับ คนกลุ่มนี้คือใช้ เงิน นะครับ เท่ากับเงินคือใช้เงินทำงานนะครับ แต่คนกลุ่มนี้มีความเสี่ยงมาก คนกลุ่มนี้มีความเสี่ยงมากเพราะอะไร นักลงทุนครับที่ผมได้เรียนรู้มาจากคุณก้องอัครนิติพลนะครับนักลงทุนเนี่ย นะครับเขาจะต้องใช้ทุนเยอะมากในการลงทุน สมมุติ 100% นะครับกำไรที่จะเข้ากระเป๋าของเขา 100% ก็คือ 9% 10% สูงสุด 15% นี้ก็สุดยอดแล้ว นะครับเนี่ยแหละครับคือนักลงทุนเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าลงทุน100 ล้าน นะครับกำไร 9% ก็คือ 9 ล้านครับ 10% ก็คือ 10 ล้าน นี่แหละครับคนกลุ่มนี้ลงทุนเยอะมากเพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงสูงนะครับวันนี้นะครับก็คือ ฝั่ง R เนี่ยนะครับฝั่งขวาเนี่ย คนที่เป็น ลูกจ้างสามารถทำคู่งานประจำได้ ต้องมาเรียนรู้ให้เข้าใจนะครับคนที่เป็น เจ้าของกิจการนะครับก็มาทำได้นะครับก็มาทำได้ ตรงนี้ นักลงทุนก็สามารถทำได้ นะครับเพราะตรงนี้ คือทุกคนเท่าเทียมกันหมด เครือข่ายเนี่ยนะครับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันลงทุนน้อยครับหลักพันก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการได้หลักหมื่นก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ นี่แหละครับคือสิ่งสำคัญ ถ้าวันนี้พี่รู้เรื่องนี้นะครับเงินสี่ด้านงานสี่ประเภท เงินสี่ด้าน งานสี่ประเภทพี่จะรู้ว่าพี่อยู่จุดไหนเพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับคนกลุ่มที่1นะครับ กลุ่มที่1เนี่ยโอกาสรวย มีน้อยมากเพราะเราเป็นลูกจ้างเขาเขาให้เท่าไหร่เราเท่านั้นนะครับคนกลุ่มนี้ครับไม่ค่อยมีเวลาครับ มีโอกาสรวยแต่ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ผมบอกครับเรียน20ปี ทำงาน40ปีใช้ชีวิต5ปีกับอีกฝั่งนี้ นะครับกับอีกฝั่งขวานะครับเรียน20ปีนะครับทำเครือข่าย5ปี นะครับที่เหลือคือใช้ชีวิต ถ้าได้แบบนี้เอาไหมครับแค่มาเรียนรู้ครับก่อนหน้านี้นะครับเราอาจจะไม่เจอธุรกิจที่ดีสิ่งที่สำคัญวันนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์นะครับอยากให้พี่กดไลค์กดแชร์เพื่อให้นะครับคนได้รู้จักว่าเฮ้ย ทุกวันนี้นะครับธุรกิจเครือข่ายออนไลน์เนี่ยกำลังมาแรงและทุกคนสามารถทำได้อย่างตัวผมนะครับเอเนี่ยนะครับ เป็นลูกชาวนานะครับไม่มีความรู้แต่วันนี้มาประสบความสำเร็จที่ธุรกิจเครือข่ายตัวหนึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะบอกว่ามันคืออะไรแล้วทำไมพี่ถึงควรทำนะครับถ้ารู้แล้วว่าวันนี้เราอยากรวยต้องมาทำเครือข่ายครับ Business Owner นักธุรกิจ นะครับวันนี้เอก็อยากจะบอกพี่ๆว่านะครับเรา นะครับเป็นคนกำหนดชีวิตเราได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ งานที่เราทำ ถ้าอยากรู้ว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไง เราดูรุ่นพี่ครับ ที่เขาทำ5ปีแล้ว นะครับ เขาเป็นยังไงเราเป็นอย่างนั้นแน่นอน ในธุรกิจที่ผมทำเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เปิดมา 3 ปี คนที่ทำก่อน ปัจจุบันทำมา 3 ปีมีรายได้ 49 ล้าน ตัวผมเองทำมา 3 ปีนะครับ 2 ปีจะเข้า 3 ปีแล้ว มีรายได้มากกว่า 1 ล้านบาท แสดงว่ารุ่นพี่ในธุรกิจทำได้ ภายในระยะเวลา 2 ไม่ถึง 3 ปี เราก็สามารถทำแบบเขาได้ ถ้าเดินทางเส้นเดียวกัน วันนี้ก็ขอฝากไว้ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจนะครับ รัวๆ ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปต่อ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ